ครับพี่น้องครับ เวลาผ่านไปประมาณสิบนาทีเขาก็มาเริ่มกันเลยครับ อุปกรณ์ก็มีครับทัพพีรับตักเข่า แล้วก็ยางนะครับแล้วก็ถุงนี่ก็ยางหน่อยยางรัดของ แล้วก็ถุงนี่มื้อนี้ผม ผมจะใส่ขนาดห้าคูณแปดนิ้วนะครับมื้อนี้ ผมจะใส่ห้าคูณแปดนิ้วนะครับนี่ครับมื้อนี้นะครับซึ่งขนาด ใดก็ได้แต่ที่มันเหมาะสมแต่มื้อนี้ผมจะใส่ขนาดนี้ แล้วก็เชื้อ นะครับเชื้อที่หัวเชื้อที่ผมซื้อมานะครับหัวเชื้อ หัวเชื้อเมทาเลเซียมนะครับนี่ซื้อมาครับซื้อมาจาก Lazada ครับสั่งซื้อมาครับ แล้วก็ แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อครับ เริ่มกันเลยครับง่ายๆบ่ต้องมีวิธีรีตองบ่ต้องมี อย่างหลายครับเอาพูดมาครับฆ่าเชื้อได้เลยฆ่าเชื้อล้างมือครับ ซึ่งถ้าเป็นวิชาการอีหลีนี่ก็คือว่า สิต้องเอาแอลกอฮอล์มาฉีดฟึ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 ดถูทำความสะอาดโต๊ะให้สะอาดให้เรียบร้อยทุกอย่างครับซึ่งวิธีนั้นวิธีเป็นวิธีที่เกษตรกรเฮ็ดยากวิธีที่ผมเฮ็ดง่ายๆนี่แต่ว่าผมก็ควบคุมเรื่องของความสะอาดอยู่ครับบ่แม่นบ่ควบคุม แต่ว่าก็ได้ผลนะก็บ่ถึงกับเป็นวิชาการที่เราเคยไปอบรมมาที่เราเคยเห็นใน YouTube มันเป็นวิชาการเกินไป เกษตรกรบ่ค่อยนำไปใช้ อ่ะเริ่มเลยครับข้าวนี้ ที่ผมแล้วนี่นะครับเอาผมสิถอดปลั๊กออกก่อนเลย ปลั๊กปุ๊บอันตรายครับ เคลียร์พื้นที่ พวกนี้นะครับของเขา ไว้ร้อนนี่นะครับพี่น้อง ครับหมอไง ครับหมอของเขานะครับเด้อเอา เขาสิตักเขาใส่ซึ่งเขาเนี่ยนะครับผมเรียกบอกไปว่า เขานี่เป็นเขาที่บ่ได้คัดเกรดนะครับเป็นเขา เขาหักนะครับเขาหักเป็นเขาปลายนั่นนะครับเขาปลาย นี่ครับมันจะเป็นผงนะครับนี่ เป็นผงนะครับบ่บ่บ่เละบ่เละนะครับนี่เป็นผงพอดีเลยครับนี่ ซึ่งถ้ามันเละมันแหลวมันก็สิ เวลามันห่อเอาไปทำเป็นเชื้อมันก็สิแหลว ก็เชื้อเดินบ่ดีครับ เขาตัดเลยประมาณ สามขีดสองขีดครึ่ง นี่ครับเลย ก้าวก็เลยนะครับก็ต้องมีสั้นก็ได้นะครับนี่ก้าวขนาดนี้ครับสองสองทัพพี่คุ้นๆครับ กับพับว่างไว้ก่อน ครับพับว่างไว้ นะครับพับว่างไว้ครับ โอ้ยกล่องจะแม่น เห็นว่านอพี่น้องเลย เดี๋ยวจะยับก็นี่ดอกเนาะพี่น้องจะไม่เห็น นี่ครับ โอเค สองสามที่เพิ่นพูดครับ มันขาว นะครับพับหัว พับทับกันไว้เลยครับพับ สอดไว้ ที่ผมเห็นเหตุที่ได้ผลมากที่สุดก็คือทำ เชื้อ ไตรโคเดอร์มาผมเห็นนี่ได้ผลครับเขียวเม็ดเขียว เอาไปใส่งานนี่ ต้นไม้เขียวตื่นมาเลยครับประเภทว่า โรครากเน่านี่บ่มีเลยแต่ว่าเชื้อตัวนี้ ผมสิเอาไปใส่ในสวนมะพร้าวผมเพราะว่า ผมเอาฝุ่นขี้งัวใส่มะพร้าวหลาย แล้วก็กบกบด้วยเฟี้ยงครับด้วยฟางเขาเฮาเนี่ย ผมกลัวว่า ด้วงด้วงที่เป็นศัตรูของมะพร้าวเนี่ย ด้วงด้วงดำด้วงมะพร้าวนี่ครับ มันสิมาไข่ใส่ ผมก็เลยสิใส่เมทาไลเซียมกับบิวเรียน ไปหมักไว้ในเฟี้ยงนะครับหมักไว้ในเฟี้ยงซึ่งเป็นหนาฝนพอดี ความชื้นกำลังได้ เชื้อตัวนี้มันก็สิ ไปเจริญเติบโตอยู่ในขี้งัวในเฟี้ยงนั่นแหละครับปัจจุบัน เมื่อมีดวงมาไข่ใส่ สารตัวนี้เนี่ยครับมันสิ เข้าไปอยู่ในตัวของดวงแล้วก็ มันสิงอกสปอร์งอกเจริญเติบโตแท่งใหญ่เข้าในตัวดวง ที่เป็นที่เป็นระยะระยะยศดวงเนี่ย เพราะถ้าเป็นตัวเจริญเต็มวัยเนี่ยมันตายในดินเลย เขาตัดไฟที่ต้นลมครับเขาสิบ่จำเป็นต้องไปพึ่งสารเคมี ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่เขาสามารถเฮ็ดได้ครับเฮ็ดได้ อย่าไปอย่าไปซีเรียสกับเรื่องวิชาการหลายครับ เกษตรกรเฮายากครับเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดง่ายๆแต่ว่าเฮาก็ควบคุมอยู่ในระดับของเฮานี่ล่ะแต่พอลองเฮ็ดก็ได้ผลนี่แหละครับ ก็บ่มีว่าสารปนเปื้อนใส่แล้วบ่ได้ผลนะจัง ผมเฮ็ดนี่ เฮ็ดแล้วถ้ามันเชื้อมันเดินดีนี่จังมื้อนี้ผมใส่ข้าวข้าวหักนี่ครับ ผงขนาดนี้นี่ เชื้อมันเดินแล้วผมเอาไปเอาไปโรยเลยดิเอาไปโรยเลยครับ เอาไปโรยในกองแล้วกลับกบไว้แล้วก็ให้ความชื้นเหมาะสมครับมันแห้งเราก็ต้องรดน้ำในเฟียง เชื้อเดิน จังบิวเรียนี่ ขาวเต็มแล้วครับเป็นได้ มีผลดีซ้ำมันก็สิไปย่อย ก็สิไปย่อย ขี้งัว ไปฟางข้าวเรา เป็นปุ๋ยอีกครับ ซึ่ง ผมมาคิดมาว่าสารที่อคมาขายเราเนี่ยว่า เอ่อเอาไปฉีดแล้วทำให้พืชงามพืชนั้นพืชนี้สารตัวนั้นตัวนี้ ที่จริงแล้วสารตั้งต้นเนี่ยมันอยู่กับอินทรีย์วัตถุเรานี่แหละครับ มันบ่ได้อยู่ไสดอก ถ้าเราเฮ็ดตัวนี้ไว้เราจังว่าง่ายๆคือจังเฮ็ด ปุ๋ยหมักไว้ใส่ ปุ๋ยหมักมันก็สิ เฮาหมักไว้โดนสารตั้งต้นที่มันอยู่ในนั้นมันก็สิแตกตัวเป็นธาตุอาหาร หลายชนิดมากที่เราต้องใส่ลงไปแตกตัวใส่เวลามันก็แตกตัวแตกตัวออกไป พืชก็ได้รับเต็มเต็ม ทั้ง ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริมพืชจะได้เต็มหมดครับ บ่จำเป็นต้องไปซื้อเราไป ตัวครับบ่ต้องไปซื้อครับ แล้วก็ถ้าเรามีเวลาเราก็หมักไว้เช่นเขาบอกว่า น้ำหมักนั่นน้ำหมักนี่นี่หมักรก หมูรกหยังมันก็มีอันอีหลีแหละครับแต่ว่า ใช้เวลา เราเฮ็ดทิ้งไว้เรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ เวลาสิทำให้เรามีของมีสารพวกนี้ใช้ จั่งมื้อนี้ที่ผมเฮ็ด อ่าเมทาไลเซียม อย่าลืมว่าถ้าเราไปซื้อหมู่เขาเฮ็ดสำเร็จแล้วแพงเดะครับหลายบาท ตัวผมสิใช้จนว่าครบหมดสวนผมนี่ หลายพันบาทนะครับแต่ว่านี่ลงทุนแค่ ร้อยกว่าบาทครับแล้วก็ข้าวนี่ก็ข้าวในนาเรานี่ล่ะ ข้าวแต่ปีกายข้าวมุ่นๆข้าวที่ว่ามันบ่ได้เกรดคุณภาพพวกตากบ่ได้ เอาไปสี หมู่สีน้อยหมู่เพิ่นซื้อมาหมื่นกว่าบาทนี่ล่ะ บอกเพิ่นว่าบ่ต้องคัดเด้อ ให้มันมุ่นโลดมุ่นออกมามันมุ่นๆนี่แหละครับนี่ผมมักหลายผมสิมาเฮ็ดตัวนี้ใช้หมดเลย ผู้ใดอยากได้มาหาผมก็ได้ครับประมาณอาทิตย์หนึ่ง ครับประมาณอาทิตย์หนึ่ง ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบผมเสียประมาณ อ่า วิดีโอนี้ก็สิเฮ็ดประมาณ สิบสองถุงครับ เอ็ดสิบสองถุงนี้ครับ สิบสองถุงครับเนาะ เอาขึ้นหน่อยเอาไหมเอาเพิ่มอีกเดี๋ยว ไม่ต้องไปวัดหรอกครับไม่ต้องไปสั่งหรอกครับ ต้องบนเฮ็ด จำหน่ายครับเฮ็ดไส้ครับมันก็ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยว เราจะค่อย ทิ้งไว้จักหน่อยครับประมาณ ห้านาทีสิบนาทีให้อุณหภูมิมันลดเขาค้ำมันก็ได้ดอกอุ่นๆคืออุ่นแบบ เลยบ่ถึงกับร้อนแล้วก็เลยเย็นไปหน่อยหนึ่ง คือประมาณหาที่เขาทิ้งไว้นะครับ ไปมันก็สิเป็นไอน้ำขาวๆสิล่ะทิ้งไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งครับ